สุดอาลัยตอนที่สอง สามวันในป่าสูงผ่านมาด้วยความว้าเหว่เปล่าเปลี่ยวใจยิ่งเสือดำบุกเข้ามาในเขตสุพรรณบุรีแล้วสามวันที่ล่วงมานี้เขาต้องนอนกลางดินกินกลางทรายไม่ได้พูดอะไรกับใครเลยนอกจากนานๆก็พูดกับม้าคู่ยากคล้ายกับว่ามันฟังภาษาคนรู้เรื่อง มองจากยอดเขาเล็กๆลูกหนึ่งลงไปยังเบื้องล่างเสือดำแลเห็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งปรากฏในสายตาเขาภูมิประเทศแถบนี้เขามีความชำนาญเป็นอย่างดีรพินบอกตัวเองว่ามันเป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นใหม่คงไม่ใช่ที่อยู่ของชาวบ้านป่าอย่างแน่นอนมันอาจเป็นซ่องโจรคณะใดคณะหนึ่งซึ่งมีอยู่มากมายหลายแห่งในบริเวณป่าของเมืองสุพรรณบุรีนี้เขาต้องการน้ำและอาหารคุณโจรบังคับม้าควบขับลงสู่เชิงเขาด้วยความระมัดระวังเนื่องจากบางแห่งเป็นที่ลาดชัน สักครู่หนึ่งหมู่บ้านที่แลเห็นก็ใกล้เข้ามาชายฉกรรจ์หลายคนพากันมองดูเขาอย่างตื่นตื่น ชุมนุมชนแห่งนี้คือถิ่นพำนักของบรรดาดาวร้ายแห่งสุพรรณบุรีนั่นเองความเก่งกล้าสามารถของตำรวจกองปราบพิเศษที่มีอาวุธทันสมัยทำให้ขุนโจรทั้งหลายในดินแดนสุพรรณบุรีต้องพากันอพยพบริวารหลบหนีมาอยู่ที่นี่ช่วยกันสร้างที่พักขึ้นมีทั้งร้านค้าและตลาดเล็กๆมีโรงเหล้ามีบ่อนการพนันนักเลงการพนันในสุพรรณบุรีเป็นส่วนมากก็มักเดินทางมาเล่นถั่วโปกันที่นี่และทุกคนย่อมเป็นนักสู้ที่สามารถคุ้มครองตัวเองได้ที่นี่เราควรจะเรียกมันว่าแดนไอ้เสือเพราะมีผู้ร้ายขนาดไอ้เสืออยู่ไม่ต่ำกว่าสิบคนทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นอาชญากรที่ตำรวจกำลังต้องการตัวอยู่ คุณโจรบังคับม้าตรงมายังร้านเหล้าแห่งหนึ่งแล้วก้าวลงจากหลังม้าถือสายบังเหียนนำเพื่อนยากเขาไปผูกไว้ที่ต้นไม้ต้นหนึ่งก่อนจะตรงเข้าหาชายหนุ่มร่างใหญ่ที่กำลังนั่งเป่าหีบเพลงอย่างเพลิดเพลินรพินกล่าวถามน้องชายที่นี่มีเหล้าและอาหารขายไม่ใช่เหรอ ผู้ถูกถามเพียงแต่พยักหน้าให้เขาแล้วเป่าหีบเพลงต่อในทำนองเพลงที่ฟังแล้วน่ารำคาญมากกว่าไพเราะเจ้าพ่อสุพรรณบุรีพาตัวเดินเข้าไปในร้านเหล้าและบ่อนการพนันอย่างองอาจชายฉกรรจ์ไม่ต่ำกว่าสิบคนกำลังสวนเสเฮฮาในสถานที่นี้บางก็ดื่มเหล้าบางร้องรำทำเพลงบางก็เล่นการพนันอย่างชนิดหน้าดำคร่ำเครียด พอเสือดำปรากฏตัวขึ้นเสียงจอกแจ๊กจอแจก็เงียบกริบสายตาทั้งหมดจ้องมองดูรพินเป็นตาเดียวเจ้าหนุ่มร่างใหญ่หน้าเหี้ยมคนหนึ่งปราดเข้ามายืนเผชิญหน้าเขา พี่ชายแกเป็นตำรวจหรือนักเลงเว้ยมาดีหรือมาร้ายที่นี่เป็นถิ่นพวกเราถ้ามาดีก็เชิญตามสบายเรายินดีต้อนรับผู้ที่อยู่นอกกฎหมายทุกคน จอมโจรยิ้มเล็กน้อย ตำรวจคือปรปักษ์ของกันกันเป็นเสือไม่ใช่ตำรวจกันฆ่าคนตายที่กาญจนบุรีแล้วกันก็หลบหนีกระเซาะกระเซิงมาตามยถากรรมหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันมาดีไม่ได้มาร้าย เจ้าหมอนั่นพยักหน้ามองดูลักษณะเสือดำด้วยความพอใจ นี่ถ้าแกมากันหลายคนกันคงเข้าใจว่าแกเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหรือสายลับตำรวจแต่นี่แกมาคนเดียวกันเชื่อแล้วที่แกเล่าให้กันฟังเป็นความจริง แล้วเจ้าหนุ่มที่มีท่าทางเป็นนักเลงเต็มตัวก็ยกมือตบหลังเสือดำค่อนข้างแรง ที่นี่ไม่มีกฎหมายเมื่อแกเป็นเสือแกมีเงินพอจะใช้สอยแกก็อยู่กับพวกเราได้เชิญแกตามสบายน้องชายแกจะดื่มเหล้าหรือไปร่วมวงเล่นถั่วโปกับเขาก็เอาคุณโจรยิ้มให้คู่สนทนาของเขาขอบใจพี่ชาย เจ้าหมอนั้นกวาดสายตามองไปรอบห้องแล้วกล่าวต่อ ถ้าเงินทองแกมีเหลือใช้แล้วก็แบ่งให้กันใช้บ้างสิน้องชายเจ้าหนุ่มร่างใหญ่พูดหนักแน่นเสือดำรู้ดีว่าคู่สนทนากับเขาพูดด้วยการข่มขู่บังคับไกลๆแกคงยินดีรู้จักกับกันเพื่อจะได้พึ่งพาอาศัยกันต่อไปกันชื่อลบชาวสุพรรณบุรีเขาเรียกกันว่าเสือลบแม้กันไม่ได้ใหญ่ยิ่งเหมือนเสือมเหสวนหรือเสือดำแต่ฝีมือกันก็ไม่ยิ่งย่อนไปกว่าเสือดำเท่าไหร่นักกันจะให้ความสะดวกกับแกทุกประการระหว่างที่แกอยู่ที่นี่ ละพินล้วงกระเป๋าหยิบธนบัตรออกมาปึกหนึ่งนับส่งให้เสือลบหนึ่งร้อยบาท พี่ชายกันมีเงินติดตัวมาเล็กน้อยขอมอบให้พี่ชายเพียงเท่านี้เออขอบใจแกมากเจ้าลบพูดโดยเร็วแววตาเป็นประกายโรดดึงแขนเสือดำพาเดินไปนั่งร่วมโต๊ะกับเขาที่โต๊ะตัวหนึ่งแล้วกระซิบกระซาบบอกขุนโจร ไอ้น้องชายที่นี่อยู่ในอำนาจของเสือใหญ่โน่นพี่ใหญ่กำลังยืนแทงโปอยู่นั่นรูปร่างเขาใหญ่โตสมชื่อไหมล่ะแล้วก็พูดถึงฝีไม้ลายมือกันคิดว่าเสือดำที่ขึ้นชื่อหรือน้ำก็คงเป็นรองเขาแหละกันเป็นสมุนคนสนิทของพี่ใหญ่ถ้าอย่างไงแล้วก็แกควรรู้จักพี่ใหญ่ไว้ <laughs> คุณโจรหัวเราะหึ่ๆในลำคอ ดีแล้วกันจะหาโอกาสรู้จักเขาพูดจบละพินก็หันไปทางบ่อนการพนันซ้ายมือเขาแลเห็นเสือใหญ่อย่างถนัดเป็นชายกลางคนรูปร่างสูงใหญ่เจ้าของใบหน้าสี่เหลี่ยมผมหยิกเสียงใหญ่ผิดปกติท่าทางหยาบคายนุ่งกางเกงเวสปอยขายาวสวมเสื้อเชิ้ตตามหมากรุกน้ำเงินสลับขาวคาดเข็มขัดกระสุนปืนพก แล้วแกจะพักอยู่ที่นี่สักกี่วันน้องชายเสือลบกล่าวถามเขาต่อละพินนิ่งอยู่สักครู่ กันจะพักอยู่คืนนี้เท่านั้นพรุ่งนี้กันจะไปสุพรรณบุรีได้น้องชายคืนนี้กันจะหาที่พักให้แกแต่ว่ากันขอบอกแกซะก่อนนะถ้าแกขวัญอ่อนแกอาจหมดความสุขเพราะที่นี่มีการเตะปากกันบ่อยๆหรือบางทีก็ยิงกันตายโดยเหตุขัดใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น <laughs> ละพินหัวเราะขึ้นแล้วแกล้งกระเซ้าเสือลบเล่นกันชอบแฮะเสือลบกันชอบดูเขายิงกันหรือชกกันด้วยหมัดรุ่นๆ เจ้าลบขมวดคิ้วยนเออกำลังใจของแกนี่มันเข้มแข็งใช้ได้นะแต่รูปร่างหน้าตาแกมันก็เหมาะจะเป็นพระเอกยี่เกว่ะ <laughs> เจ้าลบหัวเราะลั่นลุกขึ้นเดินไปทางบ่อนการพนันความจริงแล้วเจ้าลบหรือเสือลบไม่ได้มีฝีไม้ลายมืออะไรนอกจากอาศัยพวกมากลากไปเสือดำกวักมือเรียกคนรับใช้เข้ามาสั่งเหล้ามาดื่มเสียงเออาเฮฮาในสถานที่นี้มันทำให้เขาลืมเหตุการณ์ในด้านเศร้าโศกไปได้ เด็กรับใช้นำขวดเหล้ามาตั้งบนโต๊ะพร้อมด้วยถ้วยแก้วแล้วเดินกลับไปละพินหยิบขวดเหล้าขึ้นรินใส่แก้วครึ่งแก้วยกขึ้นดื่มจนหมดแล้ววางแก้วไว้ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองบุหรี่ไม่ขีดไฟออกมาจุดสูบเจ้าหนุ่มนักเลงชั้นเสือคนหนึ่งเดินมาทางบ่อนการพนันพอแลเห็นเสือดำเข้ามันก็หยุดชะงักแล้วปราดมานั่งร่วมโต๊ะ สวัสดีพวกพวกแล้วมาจากไหนเว้ยพูดพลางคว้าขวดเหล้าขึ้นมารินใส่แก้วแสดงความใหญ่ยิ่งของตน กันคือเสือโชติรู้จักกันซะน้องชาย รพินทร์คว้าข้อมือปัดถ้วยแก้วตกแตกอย่าทำอย่างนั้น คุณโจรพูดเสียงกล้าวถ้าอยากกินขอข้าซะก่อนสิวะเหล้าแก้วสองแก้วจะเป็นอะไรไปถือวิสาสะอย่างนี้มันเหยียบกันนี่หว่าข้ายอมไม่ได้เพราะเหล้านี่ข้าซื้อมา เจ้าหนุ่มที่มีรอยแผลเป็นจากคมดาบที่แก้มซ้ายผุดลุกขึ้นยืนเอื้อมมือจับแขนเสือดำกระชากตัวให้ลุกขึ้นเฮ้ยลูกไก่นี่มึงไม่รู้จักกูหรือไงวะ <laughs> รู้แต่ว่ามึงไม่ใช่ลูกชายกูก็แล้วกันเสือโชติแห่งสุพรรณบุรียกมือชี้หน้าเขามึงใจแคบมากมึงเข้ามาในดงนักเลงเหล้าแก้วเดียวมึงหวงกูจะสั่งสอนให้มึงรู้จักกูเสียบ้าง พูดจบหมัดขวาของเสือโชติก็ลั่นปังทันทีรพินทร์เตรียมตัวอยู่แล้วเขายกท่อนแขนซ้ายกันไว้พร้อมปล่อยหมัดตรงขวาออกเต็มเหนียวมันรุนแรงอะไรอย่างนั้นถูกปากครึ่งจมูกครึ่งของเสือโชติคู่ต่อสู้เสือดำเซถลาไปปะทะฝาห้องล้มลงก้นกระแทกทุกคนลุกจากเก้าอี้ทันทีเหมือนกับพยัคฆ์ร้ายถูกเจ็บเสือโชติขบกรามแน่นจ้องมองดูหน้าขุนโจรแล้วกระชากปืนพกในซองปืนข้างขวาออกมาแต่ความว่องไวของเสือดำเหนือกว่าจอมโจรดึงปืนพกในซองปืนเขาออกมาได้เร็วกว่าไม่ถึงวินาทีแล้วก็ปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องทันที รีวอลเวอร์เก้ามมระเบิดลั่นเสือโชติสะดุ้งเฮือกสุดตัวขมวดคิ้วนิ่วหน้าฟุบลงกับพื้นห้องสิ้นใจตายท่ามกลางความตื่นตะลึงของบรรดาเสือต่างๆที่เป็นพรรคพวกเสือโชติ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสือดำยกปากกระบอกปืนขึ้นเป่าควันดินปืนแล้วเก็บไว้ในซองปืนตามเดิมก่อนทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้รินเหล้าใส่แก้วแล้วยกขึ้นจิบ ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ตกตะลึงพรึงเพลิดไปตามๆกันแล้วเสียงซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ก็เกิดขึ้น เสือใหญ่พี่เบิ้มประจำท้องถิ่นนี้ยกมือเท้าสะเอวจ้องมองดูเสือดำด้วยความสนใจยิ่งเขาไม่อาจทราบได้ว่าเจ้าหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้เป็นใครมาจากไหนแต่เขาแลเห็นเสือรบนั่งสนทนากับรพินทร์อยู่เมื่อสักครู่ดังนั้นเสือใหญ่จึงเดินเข้ามาหาเสือรบสมุนคนสนิทของเขาแล้วกล่าวถามเสียงดังโดยไม่ต้องกลัวว่ารพินทร์จะได้ยินคำพูดของตน ใครไว้รบ เสือรบยิ้มแห้งๆยังไงไม่ทราบครับเขาบอกผมแต่เพียงว่าเขาเป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายจากกาญจนบุรีหลบหนีตำรวจเตลิดเปิดเปิงมาที่นี่ เสือใหญ่พยักหน้าช้าๆกำแหงใช่เล่นเว้ยมันเป็นเสือพลัดถิ่นนี่ว่าตกเข้ามาในถิ่นเรามันควรรู้จักนอบน้อมพวกเรานี่มันบังอาจฆ่าไอ้โชดเด็กกูต่อหน้าต่อตาทำอย่างนี้มันเหยียบหน้ากูนี่ว่า แล้วใครคนหนึ่งก็ร้องสนับสนุนลูกพี่ของตน เอามันพี่ใหญ่เก็บมันเถอะครับ เสียงพูดก็พึมพำดังแซดไปหมดครั้นแล้วเสือใหญ่กับพวกขุนโจรทั้งหลายก็พากันเดินตรงเข้ามาหาเสือดำซึ่งนั่งดื่มเหล้าหน้าตาเฉยไม่ได้มีกิริยาสะทกสะท้านหวาดกลัวอะไรเลย แน่ละคนอย่างเสือดำเผชิญการเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตมาแล้วยังโชคโชนเขาจะไม่ยอมคุกเข่าให้ศัตรูเขาเป็นอันขาดถึงแม้เขาถูกกุ้มลุมอย่างหมาหมู่เสือดำก็ต้องต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายเพราะเขาจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างเสือตายอย่างชายชาติเสืออันเป็นคติพจน์ประจำใจของเขา ความเยือกเย็นและท่วงทีอันสง่าผ่าเผยของรพินทร์ทำให้พวกเหล่าร้ายบางคนนึกหวั่นเกรงเขาใช่น้อยศพเสือโชติยังนอนกลิ้งจมกองเลือดอยู่กับพื้นห้องเสือโชติต้องสิ้นชื่อสิ้นลายเพราะเจ้าเสือหนุ่มแปลกหน้าคนนี้ลูกพี่ของพวกนอกกฎหมายปราดเข้ามายืนเผชิญหน้าเสือดำในระยะใกล้ชิดเสือใหญ่เค้นหัวเราะแล้วยิ้มแสยะเอื้อมมือกระชากตัวเสือดำให้ลุกขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่าแกเป็นใครวะน้องชาย เสือดำยิ้มอย่างใจเย็นมองดูเสือใหญ่ที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่าเขามากมายแล้วกวาดสายตามองไปรอบตัวเขาพวกโจรที่ห้อมล้อมอยู่เตรียมพร้อมจะเล่นงานเขาสายตาทั้งหมดไม่ได้แสดงความเป็นมิตรต่อเขาเลยบางคนถือปืนพกอยู่ในมือเตรียมสังหารเขา กันชื่อพิน เขาตอบยิ้มยิ้ม ฮ่าฮ่าเสือใหญ่เค้นหัวเราะแกรู้จักกันไหมวะไม่รู้จักแต่เสือลบเขาบอกกันว่าแกคือเสือใหญ่เป็นพี่เบิ้มที่นี่ต้องการอะไรจากกันเหรอพี่ชาย เสือใหญ่ขมวดคิ้วยน ต้องการชีวิตแกเพื่อแก้แค้นแทนเสือโชติคนของกัน ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ชายชาติเสืออย่างที่เจ้าลบมันบอกกันพี่ชายกันมาดีไม่ได้มาร้ายกันหนีร้อนมาพึ่งเย็นกันมาตัวคนเดียวกันกำลังคิดจะทำไมตรีกับพวกแกทุกคนซึ่งกันได้รู้จักเสือลบเป็นคนแรกแล้วกันก็ใจดียอมให้เงินเสือลบร้อยบาทเพื่อหวังผูกมิตรแต่ไอ้โชติคนของแกดูหมิ่นเหยียดหยามกันก่อนถือวิสาสะรินเหล้ากันกินโดยไม่ได้รับคำเชิญจากกันเมื่อกันต่อว่าไอ้โชติก็ถืออำนาจเป็นธรรมชกกันก่อนถ้าพรรคพวกแกมีความยุติธรรมพอคงไม่ปฏิเสธว่าไอ้โชติเป็นฝ่ายทำร้ายกันก่อนกันเป็นลูกผู้ชายมีสิบนิ้วเหมือนกันใครจะยอมให้เพื่อนข่มเหงกันเลยคว่ำไอ้โชติด้วยหมัดของกันแล้วไอ้โชติก็ควักปืนออกมาจะสังหารกันดังนั้นกันก็ต้องยิงไอ้โชติเพื่อป้องกันตัวแกลองพิจารณาดูเถอะมันเป็นความผิดของกันอย่างนั้นเหรอ คำพูดที่เต็มไปด้วยเหตุและผลของเสือดำทำให้เสือใหญ่ต้องนิ่งอึ้งไปสักครู่ อย่างไรก็ตามแกฆ่าคนของกันตายแกต้องรับผิดชอบการกระทำเช่นนี้มันเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นกัน <laughs> รพินหัวเราะ รู้ทันทีว่าสันติวิธีจะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะเสือใหญ่ต้องการปะทะกับเขาแน่ดังนั้นขุนโจรจึงกล่าวกับเสือใหญ่อย่างอาถรรพ์ แกเป็นเสือและกันก็เป็นเสือเช่นเดียวกับแกแกไม่นึกละอายใจอะไรบ้างเหรอที่กันยืนอยู่ท่ามกลางพวกแกร่วมสามสิบคนถูกละกันต้องตายแน่ถ้าหากว่าแกกับพรรคพวกแกกุ้มลุมเล่นงานกันแต่ความตายมันเป็นของธรรมดาพี่ชายคนเราทุกคนไม่มีใครหนีความตายได้เมื่อแกจะใช้วิธีหมาหมู่เล่นงานกันโดยไม่นึกว่าแกเป็นลูกผู้ชายแล้วก็มาเสือใหญ่พรรคพวกแกมีอีกเท่าไหร่ไปเรียกมาให้หมดกันจะสู้กับแกจนกว่ากันจะสิ้นใจตายกันพร้อมแล้วเสือใหญ่จะเอายังไงก็เอา ด้วยคำพูดของขุนโจรทำให้เสือใหญ่นึกละอายใจทันทีเขายิ้มเล็กน้อยแล้วหันมาพูดกับละพิน มึงชกกับกูไอ้พินถ้ากูแพ้มึงมึงยิงกูทิ้งเลยแต่ถ้ามึงแพ้กูกูจะยิงมึงทิ้งเช่นเดียวกันน้ำใจมึงแน่เว้ยเยือกเย็นพอได้ <laughs> ได้สิพี่ใหญ่ขุนโจรหัวเราะชกกันแล้วก็กันชอบนักไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมานานแล้วรูปร่างอย่างแกกันชอบมากชกไม่ใกล้ผิด แล้วทันใดนั้นเองหมัดตรงขวาของเสือใหญ่ก็ลั่นปังเข้าปลายคางเสือดำทันทีเจ้าพ่อสุพรรณบุรีไม่ทันรู้ตัวถูกหมัดเด็ดเข้าเต็มหลักร่างเขาเซไปปะทะเก้าอี้ตัวหนึ่งล้มคลืนลงกลางห้องเสือใหญ่หัวเราะเสียงดังลั่น ไอ้หนูน้อยกระดูกมึงยังอ่อนนัก <laughs> เสืออย่างกูก็เป็นนักสู้คนหนึ่งอย่าว่าแต่มึงเลยไอ้ดำที่ว่าเก่งนักหนากูก็ไม่กลัว